Cash Cycle หรือวงจรเงินสดนะ เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของบริษัท ถ้าเลือดมันไหลเวียนดีเหมือนมนุษย์เราเนี่ย เลือดมันไหลเวียนดีมันก็มีชีวิตที่ยืนยาว นะเพราะเลือดจะไปซ่อมแซมนำพาออกซิเจน นำพาสารอาหารต่างๆนะฮะไปหล่อเลี้ยงในเซลล์ต่างๆของมนุษย์ไม่รู้กี่ล้านเซลล์เช่นเดียวกัน บริษัทก็ต้องมี cash cycle คือวงจรเงินสดเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของบริษัท อันนี้ก็เหมือนสำคัญมากๆเป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพของบริษัท ดูกันยังไง ดูยังไงวันนี้ผมจะเอาเปรียบเทียบให้กับบริษัท ยักษ์ใหญ่เลยเนาะยักษ์ใหญ่ แต่ว่าจริงๆเขาให้เปรียบเทียบในอุตสาหกรรมเดียวกันเนาะแต่วันนี้ผมจะให้ทำไมต้องเอาเปรียบเทียบอุตสาหกรรมเดียวกันทำไมต่างอุตสาหกรรมไม่ได้เลยวันนี้จะชี้ให้เห็นว่าถ้ามันต่างอุตสาหกรรมแล้วตัวเลขมันจะไม่ได้ แต่วันนี้เขาให้เห็นว่าอะไรที่ทำไม ใน fact sheet ต่างเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบ ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ไม่ว่านักลงทุนหรืออะไรที่เข้าไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเวลาจะดูค่าต่างๆนะดูเรื่องของราคาสินทรัพย์มูลค่าสินทรัพย์ต่างๆให้ดูในอุตสาหกรรมเดียวกันเปรียบเทียบเดียวกันนะเปรียบเทียบต่างอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะเพี้ยนทันทีเลยวันนี้ก็ให้เห็นว่าทำไมต้องต่าง เอาตัวอย่างร้านค้าสะดวกซื้อเนี่ย ที่มี Market Cap มากกว่า 500,000 บาท กับบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่ม tech เนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีเราเนี่ย เบอร์หนึ่งเลยนะใหญ่ที่สุดเลยนะMarket Cap ใหญ่กว่าท่าอากาศยานของเราด้วย บริษัทเนี่ยใหญ่มากมี Market Cap มากกว่า1 ล้านล้านบาทนะดูดินะ เห็นเนี่ย ของกินของใช้ ยังน้อยกว่ากลุ่มเทคโนโลยีเห็นไหมเห็นยังคำว่า3ตัวเลข Cash Cycle วงจรสด เป็นอัตรา บ่งบอกถึงวงจรเงินสด ว่ากิจการนี้ นะมีประสิทธิภาพในการบริหารลูกหนี้เจ้าหนี้สินค้า ได้ดีไหม เป็นเรื่องของ period ในการจะได้เงินมาเอางี้แล้วกันเป็นเรื่องของเวลา period ที่จะได้เงินมาหรือจะจ่ายเงินไป หรือว่ามีสินค้า ค้างสต็อกอยู่ในโกดังตัวเองเงินมันเกี่ยวข้องกับลูกหนี้เจ้าหนี้ ถ้าท่านมีเอาว่าท่านสมมติท่านอยู่ทำกิจการบริษัทหนึ่ง นะถ้ามีลูกหนี้คือ เป็นลูกค้าท่านเขาเป็นลูกหนี้เขาเอาสินค้าท่านไป แล้วเขายังไม่จ่ายเงินสดไง เขายังไม่จ่ายอ้าวเขาซื้อทีละเยอะไงเขาคงไม่แบ่งเงินมาเป็นล้านๆมาซื้อเราเขาแอบแล้วเอาสินค้าไปก่อน อีก30วันมาเก็บเงินนะ หรืออีก60วันค่อยมาเก็บ มันเรื่องของ AR นะ turnover ratio ที่เอามาคิดนะ period อันที่สองคือเกี่ยวเรื่อง การบริหารเจ้าหนี้ บริษัทนี้บริหารเจ้าหนี้นะเจ้าหนี้คืออะไรก็เราเอากู้เงินเข้ามานี่แหละ นะกู้เงินเข้ามาเนี่ยเขาให้เครดิตเราเท่าไหร่ หรือเอาวัตถุดิบ จากโรงงานที่ไหนเพื่อจะเอามาผลิตเราเขาให้เครดิตในการที่จะชำระค่าสินค้า ได้นานไหม หรือเป็น30วันหรือ2เดือน90วันกับ1เดือนผมเอา90วันเองเหรอ อย่างน้อยก็โอ้อีก3เดือนถึงค่อยมาเก็บตังค์เราอ่ะ เราไม่ต้องรีบจ่ายเรายังพอเอาเงินไปหมุนอย่างอื่นได้นี่คือตัวชี้วัดการบริหารของเจ้าหนี้ของกิจการอันที่3เรื่องของการบริหารสินค้าคงเหลือในคลัง สำคัญ ผลิตสินค้ามาปั๊บ ต้องขายหมดภายใน1เดือน หรือ2เดือนตัวเลขที่1กับตัวเลขที่3มันต้องมี period ที่น้อยๆตัวเลขที่2ต้องมี period เยอะๆหน่อยเจ้าหนี้ต้องเอาเยอะๆหน่อยค่อยจ่ายไอ้ลูกหนี้ก็โหไม่ได้ ลูกหนี้เราต้องเก็บไวๆ เพื่อเอาไปจ่ายให้เจ้าหนี้สินค้าที่เราขายต้องขายให้เร็วๆอ่ะเพื่อจะได้เอาเงินมาหมุนนี่คือ cash cycle ที่เป็นหัวใจสำคัญของกิจการใดกิจการหนึ่งยินดีทุกท่านด้วยที่เอาความรู้ไปคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เอาไปใช้ปรับปรุงใช้ ท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วทำมาค้าขายก็ให้ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยรวยปังๆมีกำไรปังๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีแล้วให้ได้และแบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งหมด เนื้อหาวันนี้ถ้าท่านชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์มีความคิดเห็น อะไรท่านพิมพ์มาเดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบเนาะ